สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาหาอาจารย์ Jingliu กันนะครับ บอกตามตรงเลยว่า ไม่รู้ ไม่รู้ว่า เฟส เฟสหน้าเพชรจะพอหรือเปล่า เพราะแค่นี้ก็เปิดจะไม่ทันอยู่แล้วฮะ ไม่มีเพชรเปิด เดี๋ยวเรามาดูโลสะสมกันเลยนะฮะ เอากดผิด โลสะสมดูกันว่าเหลือกี่โล ตัวละครมีสิบเอ็ดนะฮะ ส่วนตู้ไลท์โคน พอจำได้ไลท์โคน รอบที่แล้วไม่ได้ด้วย สิบสาม ก็ ผมก็ไปจัดแพ็กใหญ่มาแพ็กหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะได้หรือเปล่า ขอใช้สัก ครึ่งหนึ่งก่อน ตอนแรกผมกะว่าผมจะเอาไว้เปิดตัวตัวเฟสสองนะฮะ เติมแพ็กนี้แพ็กเดียวเนี่ย ไม่คิดว่าจะได้ใช้อีกครึ่งหนึ่งนะ มาเริ่มจาก ตัวละครก่อนนะ มีสิบเอ็ดนะ ไปนะยี่สิบเอ็ดครับ ไม่มา สามเอ็ดครับ ก็ยังไม่มา สี่สิบเอ็ดครับ ยังไม่มา ห้าสิบเอ็ด หกสิบเอ็ด ไม่มา เจ็ดสิบเอ็ด เอ้ย นับผิดแล้วเนี่ย ผิดไหมเนี่ย ไม่รู้กดไปก่อนแล้ว โอ้โห ทำไมมันลึกอย่างนี้ อย่าหลุดก็พอ ลึกแล้วอย่าหลุดก็พอ ลึกไหมเนี่ย ไม่รู้โลเท่าไหร่แล้ว โอ้โห เบิ้ลมาอีกตัวหน่อยเถอะ มาอีกตัวหน่อยเถอะ โอ้โห หลายคน เราคงไม่ได้เจอกันแล้วสินะ มาเร็วหน่อยได้ไหมรอบนี้ เอาหมดเลยอะ เอาหมดเลยเอา เครียดเลย โอ้เครียดเลย ไม่มา มาเร็วหน่อย เพชรจะหมดแล้วหมดแล้ว เพชรหมด ทำไงดี ยังไม่ได้สักตัวเลย เพชรหมด ตันอย่างนี้ พักก่อนนะ ขอพักเปิดกาชาแป๊บนึง โอ้โห เครียดเลย หลุด อุตส่าห์จะเก็บไว้รอตู้เฟสหน้าเนี่ย เมื่อกี้มีโลทองมาไหม ขอแลกหน่อย ได้อีกสิบ โอ้โหยังไม่มาอีก หมดแล้วเนี่ย เครียดเลย งั้นเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อกันนะฮะก่อนที่จะไป จัดอีกสักแพ็คเพิ่ม พอดีเห็นว่ามันเหลืออยู่เกือบสิบโล มาดูว่าจะได้หรือเปล่า มาแล้ว มาแล้วครับ มันมาแล้วครับ ขอเบิ้ลได้ไหมครับ เอาเบิ้ลได้ไหมครับ ไหนๆหลุดแล้วขอเบิ้ลได้ไหมครับ สอง สาม สี่ ห้า หก โอ้โห ลึก ลึก ลึกมาก โอ้โห นี่หลุดมากี่ตู้ติดกันแล้วเนี่ย ตอนฟู่เสียนก็หลุด อืม เอาไม่มีสมุดอัพอีก ไม่ได้ฟาร์มมาด้วย ต้องใช้ของเฮอร์ต้าช็อปสินะ เดี๋ยวเรามาใส่ของเท่าที่มีก่อนนะ ลิลิก ลิลิก ลิลิกน้ำแข็ง เออ ลิลิก ลิลิกอยู่ไหน น้ำแข็ง ขโมยของเฮอร์ต้ามาใส่ ฟาร์มไปไม่ drop เลย เอ่อ อันนี้ก็ขโมยของเฮอร์ต้ามาใส่ เอาใส่ไว้ก่อนนะ ปึ๊บ สมุดหมด โอ้ โอเคครับ ได้แค่นี้แหละครับ ไหนไหน เอามายืนหน่อยสิ ไหนไหน เอามาค่อยเข้าเข้าทีมหน่อยสิ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Can I be numb to you?